การจัดงานในครั้งนี้ค่ะ เราจัดขึ้นโดยบริษัท พี เอ็ม จี Corporation จำกัดนะคะ เราก็เดินทางมาถึงการจัดงานเข้าสู่ปีที่ สิบสอง กันแล้วค่ะ และตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะ เราก็ยกทัพผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ค่ะ มามอบทั้งโอกาสแนะนำทั้งอาชีพ แล้วก็มอบความรวยนะคะ ให้กับทุกๆท่าน
วัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้เพื่อจะสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับรากฐานเศรษฐกิจเศรษฐกิจของ เอส เอ็ม อี ไทย เพื่อประเทศไทยให้มั่นคง ยั่งยืนมั่นคงต่อไปนะคะ
หันหน้าเข้ากล้องด้วยนะคะ มีกล้องอยู่ทางด้านหลังด้วย แล้วก็ตอนนี้ไลฟ์สดกันเลยนะคะ บัตรกันแรงๆเลยนะคะท่านผู้ประกอบการเราจะรวยไปด้วยกันในปีนี้นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ของเรานะครับ ได้มาออกงานนะครับ มหกรรมแฟรนไชส์ชี้ช่องรวยนะครับ ครั้งที่ สิบสอง นะครับ จัดที่เซ็นทรัลบางนานะครับ ในงานจัดวันที่ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ สาม เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทางแฟรนไชส์ของเรานะครับ ก็ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับ ถ้าเกิดมีการจองภายในวันนี้นะครับ ถึงวันถึงสิ้นวันงานนะครับ ก็จะได้รับโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดทันที สามพัน บาทนะครับ กิจกรรมมีมากมายนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ เราก็ไปดูบรรยากาศภายในงานกันนะครับ เนี่ยครับ ในส่วนของร้านของเรานะครับ ก็มีผู้คนสนใจพอสมควรเลยนะครับนี่ฮะ มีมาถามข้อมูลบ้างแล้วนะครับนี่ฮะ กรรม ชี้ช่องเลย นี่ครับ เป็นรูปแบบกาแฟโบราณครับผม รูปแบบถุงกระดาษครับท่าน
อ๋อ
นี่ครับสวัสดีครับ
ใช้ใช้อะไรใช้
ใช้ถุงกระดาษครับนี่ครับ
ถุงกระดาษอ๋อ
นี่ฮะ นี่ฮะ
ถุงถุงนี้ทำจากอะไร
ครับ
ถุงนี้มาจากอะไร
เป็นกระดาษเลยครับ
เป็นกระดาษเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวดูด้านนอกครับเก็บความเย็นครับ
อ๋อ เก็บความเย็น
ฮะ นะฮะ เก็บความเย็นได้นานครับผม
อ๋อ
ใช่ฮะ จะเย็น เย็นประมาณสี่ชั่วโมงเลยครับผม เก็บความเย็นได้ครับ
สี่ชั่วโมงเลยอ๋อ
เนี่ย
นี้มันจะเคลือบเพียงสีป่ะมันถึงจะเก็บความเย็นได้ถูก
ครับ เป็นเครื่องปกติเลยครับแต่มันใช้แบบใช้แบบเรามีซ้อนถุงจากด้านนอกด้านในครับมันก็เลยคุณสมบัติมัน
อ๋อ
เวลาทานก็เจาะอย่าง
กระติกน้ำครับ
จอนี่เลย
นี้ได้เลยค่ะเจาะทานได้เลยค่ะ
เจาะเจาะเลยเจาะนะเจาะนะ
จอเลยจอเลยมุกในกระดาษนะฮะเก็บได้ถึงประมาณเขาเรียกสี่ชั่วโมงได้
ขออนุญาตเจาะเลยนะ ถ้าในห้างราคาค่าเช่าจะสูงแล้วเราขายราคาไม่แพงอย่างเงี้ยค่ะ
เราแบบเข้าแบบ
ผมอยู่แถว
<chuckles>
แถวบางนามีที่ไหนได้มา
อ๋อ ถ้าโซนบางนายังไม่มีนะคะ
สำโรงมีไหมฮะ
สำโรงยังไม่มีค่ะ <laughs> จะมีแถวอ่าบางบางพีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อบางพี
เจาะทานเลยนะคะ นี่เจาะแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวอร่อยจะมาซื้อเป็นชา
ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ <chuckles>
นะคะ
<chuckles> อ่าเจาะให้เลยครับ
เจาะเลยไหมคะ ได้ค่ะ ขออนุญาตเจาะให้เลยนะคะนี่ แบบนี้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
นะครับ <chuckles>
กาแฟโบราณถุงกระดาษทำไมต้องเป็นกาแฟโบราณถุงกระดาษเดี๋ยวเรามาเจอกันที่นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะวัดคาเฟ่ของเรานะคะก็เป็นแบรนด์กาแฟถุงกระดาษนะคะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกๆเลยนะคะซึ่งสำหรับแบรนด์วัดคาเฟ่ของเรานะคะก็จะขายดีมากค่ะกับเมนูกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวนะคะ
ราคาเริ่มต้นต่อแก้วอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นต่อแก้วนะคะของเราก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาทก็แล้วแต่พื้นที่ค่ะส่วนถุงกระดาษก็ สามสิบ สามสิบห้า บาทค่ะ
วัดคาเฟ่เจ้าตำรับกาแฟถุงกระดาษสนใจที่จะซื้อธุรกิจแฟรนไชส์แบรนด์นี้ไปประกอบ
ค่ะ
อาชีพเพิ่มเติมเริ่มต้นต้องมีงบเท่าไหร่
สำหรับลูกค้านะคะที่เริ่มต้นเลยนะคะที่ยังไม่มีประสบการณ์ไม่มีอุปกรณ์เลยนะคะของเรานะคะเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าก็สามารถเปิดร้านได้นะคะที่สำคัญวัดคาเฟ่นะคะไปสอนให้ฟรีถึงที่ทั่วประเทศกันเลยค่ะ
แบรนด์วัดคาเฟ่คุณระพีพรนะคะพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
ค่ะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ก็คืออ่าด้านนี้เลยเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็คือฝนนะคะเป็นตัวแทนจากแบรนด์วัดคาเฟ่นะคะ มอบหมายมาจากคุณวิวัฒน์ใบบัวค่ะเจ้าของแบรนด์นะคะวันนี้ให้มาพูดคุยนะคะแนะนำแฟรนไชส์ให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ซึ่งแบรนด์วัดคาเฟ่ของเราอะค่ะจะเป็นหลักๆเลยที่เป็นจุดแข็งของแบรนด์เลยค่ะก็คือเป็นแบรนด์กาแฟถุงกระดาษนะคะเก็บความเย็นได้นาน
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ
ว้าวอย่างเรียกว่าจุดเด่นค่ะของทางวัดคาเฟ่นะคะจุดเด่นที่เราแตกต่างจากแบรนด์อื่นเนี่ยของเราคือยังไงคะ
ถ้าถามถึงจุดเด่นของแบรนด์วัดคาเฟ่นะคะหลักๆเลยนะคะเป็นแบรนด์กาแฟถุงกระดาษที่สำคัญค่ะกาแฟโบราณของเรานะคะอร่อยเป็นเอกลักษณ์นะคะเป็นสูตรต้นตำรับนะคะจากสุพรรณบุรีเลยค่ะ
อืมนะคะในเรื่องของความเข้มข้นนี่ไม่เป็นสองรองใครแน่ๆเลย
สุดยอดค่ะแล้วก็ชาไทยชาเขียวนะคะขายดีมากๆนะคะที่สำคัญค่ะต้องขอขอบพระคุณลูกค้าในงานแล้วก็
สุดยอด
ทีมงานที่มาออกบูธด้วยค่ะอุดหนุนกันวันละหลายแก้วเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ราคาขายต่อแก้วเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
สำหรับราคาขายต่อแก้วนะคะถ้าเป็นแบรนด์ ลูกค้าทั่วไปก็จะมีอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า สามสิบต่อแก้วนะคะหรือถ้าเป็นแบบถุงกระดาษนะคะก็อยู่ที่ถุงละ
อืม ค่ะ
สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อถุงค่ะ
จะบอกว่าหนึ่งถุงเนี่ยกินได้ทั้งวันเพราะว่า
เอาไปแบบจุกๆ
ถุงกระดาษเนี่ยนอกจากได้เยอะด้วยแล้วเขายังเป็นที่แบบเก็บความเย็นได้อย่างดีเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะนะคะซื้อเช้าเย็นยังดูดได้อยู่นะคะยังอร่อยเข้มข้นอยู่นะคะ
ค่ะ อ่า เข้มข้นอร่อยด้วยสนใจอ่ะพูดขนาดนี้แล้วสนใจอยากมีธุรกิจเครื่องดื่มแบบนี้แล้วค่ะซื้อแฟรนไชส์ของแบรนด์นี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
สำหรับแฟรนไชส์ของเรานะคะราคาเริ่มต้นนะคะสำหรับคนที่มีประสบการณ์หรือเปิดร้านอยู่แล้วนะคะเราจะมีกลุ่มคนที่ขายกาแฟโบราณอาจจะเป็นแบรนด์ตัวเองแต่อยากจะเปลี่ยนเป็นวัดคาเฟ่ค่ะลงทุน เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะอันนี้ก็คือมีชุดป้ายตกแต่งร้านให้แบบครบชุดนะคะแล้วก็มีวัตถุดิบนะคะเบื้องต้นให้ด้วยนะคะและอีกหนึ่งชุดนะคะเป็นเซต
ค่ะ
A หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ค่ะ
บาทสำหรับลูกค้าที่ชงเป็นเคยขายแต่อยากได้อุปกรณ์การชงพื้นฐานด้วยนะคะผลแนะนำเป็นเซต A เลยนะคะแต่จะบอกว่าตัวที่ขายดีที่สุดของวัดคาเฟ่ค่ะเซต B สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทของครบพร้อมขายนะคะลูกค้าเตรียมตัวร้านเองนะคะทำซุ้มทำเคาน์เตอร์ขึ้นอยู่กับการจัดทำได้เลยนะคะเรามีป้ายมีของครบพร้อมขายเตรียมแค่ตัวร้านกับถังน้ำแข็งสองอย่างนะคะรอทีมงานได้เลยนะคะไปสอนให้ฟรีถึงที่ทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ ทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นอยู่แห่งหนตำตำบลไหนนี่เราไปเลยนะยินดีไปเลยใช่ไหม
อุ้ยไปหมดค่ะใช่ค่ะ ยินดีไปทุกที่นะคะ
ค่ะ
ต้องย้ำว่าสอนฟรีนะคะถึงที่ทุกที่จัดโปรโมชั่นให้ด้วยในวันที่ไปสอนนะคะของเรามีทำคลิปวิดีโอลงช่อง
ค่ะ
YouTube ให้ฟรีนะคะสำหรับใครนะคะอาจจะเคยเจอวัดคาเฟ่นะคะในช่อง TikTok ช่อง YouTube นะคะอาจจะน่าเอ๊ะคุ้นๆคนนี้เห็นชงบ่อยๆนะคะผ้ากันเปื้อนตัวนี้เลยนะคะ
ค่ะ อ๋ออันนี้เลยใช่ไหมคะ
ชุดนี้เลยนะคะ
ผ่านมาหลายร้อยคลิปแล้ว
มากเลยค่ะยังไงฝากเข้าไปดูฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นช่อง TikTok นี่ฝากฝากอ่าเป็นช่องชื่อว่าอะไรคะ
จะเป็นช่องแฟรนไชส์ของวัดคาเฟ่ค่ะนะคะถ้า search เข้าไปใน TikTok นะคะจะเจอหลายช่องมากนะคะจะมีช่องครูฝนสอนชงกาแฟนะคะบางคนดูคลิปจนชงเป็นเลย
อ๋อค่ะ
ก็มีค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะดูบรรยากาศการเปิดร้านของแฟรนไชส์เราเข้าไปดูใน TikTok ใน YouTube ได้เลยนะคะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะมาให้คำแนะนำให้ความรู้ด้วย
ยินดีค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะวัดคาเฟ่คุณระพีพรขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ของการติดตั้งมันจะยากหน่อยแต่ถ้ารวมรถคือฝนยกรถไปเลยนะคะ เพิ่งสอนไปเมื่อสองสามวันอีกสาขาหนึ่ง
เหรอสอนนี่ต้องใช้เวลาเรียนนานเท่าไหร่
<laughs> ค่ะ ใช้เวลาเรียนไม่เกินหนึ่งวันค่ะ
เหรอ
แปดโมงเช้าฝนถึงร้านจัดต้นต้นอะไรเสร็จเรียบร้อยเก้าโมงกว่าๆก็พร้อมเปิดวันที่ฝนสอนฝนก็จะจัดโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งให้ลูกค้าด้วยหมายถึงว่าเรียกลูกค้าทำการตลาดให้เลยวันนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ทำคลิปลงช่อง YouTube ให้ฟรีค่ะ
ยูทูบอะไรยูทูบชื่ออันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะวัดคาเฟ่เข้าไปดูได้เลยค่ะ อย่างนี้ค่ะมันจะมีช่องตอนนี้ก็คือ
แล้วแล้ว
ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube ตอนนี้วัดคาเฟ่คนก็จะเห็นเยอะเนาะตลอดการขายของลูกค้าคือขายภายใต้แบรนด์วัดคาเฟ่
แล้วก็ซื้อสินค้า
แล้วก็ซื้อวัตถุดิบหลักเท่านั้นเองค่ะ
เออซื้อวัตถุดิบ
ผลก็จะมีอ่าสองปีก็เปลี่ยนป้ายให้ฟรีไปดูแลตรวจเยี่ยมมีโปรโมชั่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ของเราก็จะดูแลกันระยะยาวสาขาเราก็จะ อยู่หลายปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ จะเยอะหน่อย แพ็กเกจแก้วก็เยอะมาก
แล้วมันมีแบบฝามีฝาปิดอย่างนี้ป่ะ
<laughs> มีค่ะเวลาสั่งซื้อแก้วก็จะมีพร้อมฝาเลย
ไม่ใช่แบบแบบที่มาว่า
อ๋อหมายถึงอ่าฝาพิมพ์ปั๊มเหรอคะตัวนั้นฝนจะไม่ได้ใช้ฝนก็จะใช้เป็นฝาปกติ
ฝาธรรมเอ่อฝาปกติ
ใช่ค่ะฝาโดมฝา
อ่า
ฝาตัดพวกเนี้ยค่ะเพราะว่าเราจะมีเมนูที่มัน อาจจะมีวิปปิ้งคงวิปปิ้งคร
แต่แบบแก้วเขาหลายอย่างมากี
มอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ชานมไข่มุกตอนนี้ก็มี
อ๋อ
ขายขายของเราคือได้ขายหมดทุกอย่างเลย <laughs> อยากขายกาแฟสดกาแฟสดก็มีด้วยค่ะ
อันนี้
โอ้แล้วสอนแค่ ไม่กี่ชั่วโมงแล้วจะจำเมนูได้หมดเหรอ
อ่าคือหนึ่งค่ะมีคู่มือการชงให้หนึ่งเล่ม แล้วก็มีคลิปวิดีโอให้ลูกค้าสามารถเข้าไปดูในลิงก์ได้ตลอดเลย ที่สำคัญเวลาที่ผลสอนก็คือมันจะมีเทคนิคการจำแบบไม่ยากค่ะ ดูเมนูเยอะนะคะ แต่ชงเหมือนกันคล้ายๆกัน อาจจะเปลี่ยนอย่างลาวาเปลี่ยนแค่ top ข้างบนนะคะแต่ทุกอย่างก็เหมือนกัน
นี่ถ้าสั่งไอ้ชุดเจ็ดหมื่นเก้าอ่ะ
ค่ะ
นานไหมกว่าจะได้ได้ตู้ไปลง
ถ้าช่วงนี้นะคะ ตอนนี้มีคิวก็จะเป็นต้นเดือนพฤษภาค่ะ
โอเค
ถ้าช่วงเดือนเมษาตอนนี้คิวจองก็จะแน่นหน่อย <laughs> ใช่ค่ะ
มันหยุดด้วยมันหยุดด้วย
จบงานนี้ผลก็ไปอีสานยาวเลย เดือนนี้ซุ้มก็หลายตัวค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวพี่ลองเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้ค่ะ search วัดคาเฟ่เข้าไปในช่องของเราอะค่ะ
ผลมีเบอร์ใช่ไหม
ลองเข้าไปดู
เบอร์โทรเดี๋ยวพี่โทร
มีค่ะเบอร์โทรขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อฝนได้เลยค่ะ หรือว่าสแกนไลน์ตรงนี้ก็ได้นะคะ เผื่อพี่เข้าไปดูแล้วชอบ ส่วนใหญ่ลูกค้าผลก็จะเป็นรุ่นใหญ่เขาจะชอบเวลาสอนอ่าต่างๆเขาก็จะทำง่ายค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่มาชิมได้นะ
ยินดีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ให้ชิมใช่ไหมอ๋อเออดีใช่
ไฟยังไม่มา ค่ะ พอดีไฟมันดับทั้งเซตเลยก็เลยยังไม่ได้ชักชากาแฟเลยค่ะ
ได้
ยังไงฝากมาชิมฝากเข้าไปชมใน
ได้เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มา
YouTube ด้วยนะคะ สนใจขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะปัจจุบันก็จะมีทั้งกาแฟสดด้วยตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสาขาสำหรับกาแฟสดนะคะ
อ๋อ
ก็กำลังเริ่มทำชานมไข่มุกเพิ่มเติมค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะแฟรนไชส์ละเท่าไหร่คะอย่างนี้
แฟรนไชส์ก็จะเป็นชุดพร้อมขายเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
อ๋อได้อะไรบ้างได้ชุดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไปสอนให้ฟรีเลย ค่ะ ถ้าเป็นชุดพร้อมแบบนี้เลยก็จะเป็นอ่า สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ พร้อมเคาน์เตอร์ค่ะ
อื ม
ส่วนใหญ่ก็ของเรา
อุปกรณ์ ให้หมด
ใช่ค่ะมีให้หมด
มีอุปกรณ์ให้หมดเลย
ไปสอนให้ฟรีถึงที่ด้วยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
ค่ะ
โอ้ขายดีๆนะคะ
ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เอาน้ำมะนาวโซดานะคะ
อ่าเป็นน้ำมะนาวโซดา ไม่ใช่น้ำแดงมะนาวโซดาใช่ไหมคะ
เนาะ น้ำมะนาวโซดา
ของ ของเราใช้เป็นผงมะนาวนะคะ ได้อยู่เนาะ
ผงมะนาว
ได้ไหมลูกกินได้ไหม
งั้นเอาเป็นแดงโซดาละกัน
แดงโซดาค่ะได้ค่ะ
เลี่ยนอยู่ตอนนี้
อ๋อค่ะ
สามสิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
โอ้ยน่ากินหมดแหละ
ลอดช่อง อันนั้นลง
นี่ขายแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ของเราจะเป็นอ่าแฟรนไชส์ค่ะ มีทั้งกาแฟสดกาแฟโบราณเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นกาแฟโบราณมาโปรโมทค่ะ ลูกค้าใส่หูหิ้วไหมคะ
ใส่ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
พื้นที่ทำเลที่สนใจ
ที่เอ่ออำเภอเพ็ญครับ
พิกัดเป็นโรงเรียนอะไรนะคะพี่เดี๋ยวฝนจะได้เช็ค
โรงโรงเรียนอนุบาลนะครับอนุบาลประชานุกูลนะครับ
โรงเรียนอนุบาล ประชานุกูล
มันจะอยู่มันจะอยู่ข้างหลังโรงเรียนนะครับมันจะเป็นตรงเส้น เส้นระหว่าง
อ๋อ
ระหว่างเอ่อไปทางโลตัสนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าที่เพนที่ฝนไปไปไปเปิดก็นานอยู่แต่ทีเนี้ยคือสาขามันเยอะ เพราะว่าของเราจะให้เห็นเลยว่าเราสอนยังไงมีเมนูอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เพราะตอนเพราะตอนนี้ผมก็ดู ก็ดูหลายเจ้าอะครับก็ดู
ค่ะ
ดูเปรียบเทียบกันระหว่าง เอ่อกาแฟสดกาแฟโบราณแล้วก็เป็นพวกชาไข่
อืม ค่ะ
มุกอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ถ้าฝนแนะนำนะชาไข่มุกค่ะเมนูเขาน้อยอันนี้ถ้าเผื่อพี่เปิดของฝนไม่ได้นะคะ แนะนำว่าเป็นกาแฟ ถ้าสดเลยถ้าราคาสตาร์ทเริ่มต้นที่อย่างเราขายแก้วละสักสามห้าสี่สิบอันนี้พอไปได้นะคะแต่ถ้าแพงกว่านั้นจะขายยาก
แพงแพงแพงกว่านั้นเลยจะขายยากเพราะว่าผมเอ่ออย่างว่าผมจะเน้นเน้นกลุ่มเด็กนักเรียนนะครับกลุ่มกลุ่มนักเรียน
ใช่ค่ะ อืม เพราะว่าอย่างกลุ่มนักเรียนลูกค้าผลที่เปิดตามโรงเรียนนะคะอย่างใกล้ๆโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็เขาก็จะขายได้เมนูพวกนี้ แล้วก็พวกเมนูปั่นเมนูลาวาอะไรเงี้ยค่ะเด็กๆเขาจะชอบคือเดี๋ยวนี้ราคาสามสิบบาทยี่สิบห้าบาทมันไม่ได้ดูแพงไป
ครับ
เพราะซื้อไข่มุกสิบเก้าบาทได้แค่นี้เผื่อพี่เปิดของผลไม่ได้พี่เอ้ยเอากาแฟ
ใช่
จะดีกว่าถ้ามันมีเมนูหลากหลายพี่จะได้ลูกค้าหมดอย่างพวกสมูทตี้อย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็ชอบนะคะ
ครับ
คือของเรามันมันมีตรงว่าเมนูมันเยอะ มันก็เลยจะได้ลูกค้าทุกกลุ่ม
แต่แต่ของเราไม่ไม่มีเครื่องซีลใช่ไหมครับ
ของผลจะไม่ได้เป็นที่ซีลฝาก็
ใช้ระบบ ไม่ได้เป็นระบบซีลฝาใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ใช้เป็นเป็นเป็นฝาเลย
มีระบบฝา ฝาปิดเอา
ค่ะสั่งแก้วก็จะพร้อมฝาเลย
อือฮึ
ค่ะถ้าอย่างแบบมีฝาซีลฝาอะไรมัน
ก็คือก็คือสิ่งที่สั่งก็คือต้องแก้วแล้วก็ถุงกระดาษแล้วก็ตัว เอ่อผลิตภัณฑ์ตัวไอ้น้ำเอ่อตัวชง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือพี่ขายภายใต้แบรนด์เราแล้วก็ซื้อถุงกระดาษซื้อแก้วชากาแฟ แค่นั้นเองค่ะไม่มาเก็บรายปีรายเดือนอะไรส่วนใหญ่ลูกค้าผลก็มีแต่สาขาที่อยู่ยาว
อันนี้ออกบูธได้ได้กี่วันแล้วอะคะ
ๆวันนี้วันแรกค่ะลูกค้า มายังคะปึ๊บ ขอบคุณนะคะ ถ้าเป็นแบบถุงกระดาษที่เราขายสามสิบอ่าถุงจะขายสามสิบบาทเพราะปริมาณมากกว่าต้นทุนก็จะอยู่ประมาณที่สิบสี่ สิบห้าบาทไม่เกินสิบหกบาทค่ะปัจจุบันนะคะ แต่ก็มีเมนูแบบ อื่นๆเพิ่มเติมให้สำหรับขายบางทีเดี๋ยวนี้กาแฟชาอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีพวกนี้เสริมด้วยไงค่ะเข้มข้นหวานมันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอย่างโซนต่างจังหวัดก็จะขายดีลูกค้าจะชอบค่ะ ยิ่งใส่ถุงกระดาษจะขายดีมากเลย ค่ะขออนุญาตนะคะ ค่ะสำหรับบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงกันบ้างคะบอกเลยว่าคลึกครื้นมากๆนะคะสำหรับแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านที่จองไว้แล้วนะคะพร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะบอกเลยว่างานนี้นะคะผลตอบรับดีมากๆนะคะและขอขอบพระคุณฝากไปถึงลูกค้าที่ซื้อทานทุกวันค่ะนะคะทานทุกวันวันละหลายๆแก้วด้วยนะคะงานหน้าเจอกันใหม่กับวัดคาเฟ่แน่นอนค่ะ